จงเชื่อรับเบอร์ยางรถยนต์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของจีน ท็อป 10 ของโลก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการมองจีนหลากมุมกับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันค่ะ ช่วงนี้เราจะไปพบกับคุณชัยเจียนซินผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทยชนะมีเดียกรุ๊ปกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณชัยคะเซินเจิ้นในกวางตุ้งนั้นเคยได้ชื่อว่าเป็นโรงงานของโลก เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะเมื่อได้รับการยกระดับไปสู่ดิจิทัลค่ะ
สวัสดีครับคุณวัชรินทร์สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางภาคใต้ของจีน ไม่เพียงเป็นเมืองใหญ่ แต่ยังเป็นเมืองที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตชาวเมืองในอนาคตด้วย ในเขตผิงซานของเมืองเซินเจิ้นมีระบบการคมนาคมขนส่งที่ทันสมัยมาก รถบัสส่งพัสดุด่วนไร้คนขับหยุดรอไฟแดงตรงบริเวณสี่แยก พอเปลี่ยนเป็นไฟเขียวก็ขับต่อโดยอัตโนมัติ เพื่อส่งพัสดุด่วนถึงมือลูกค้าตามกำหนด รถแท็กซี่ไร้คนขับกำลังส่งผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทาง และรถโดยสารประจำทางไร้คนขับกำลังแล่นไปตามรางลอยฟ้า ภาพที่น่าดึงดูดใจดังกล่าว เป็นผลจากความกล้าหาญของกวางตุ้งในการปฏิรูปตลอดช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ในช่วงแรกกวางตุ้งได้พัฒนาขึ้นเป็นโรงงานของโลก ต่อมากวางตุ้งมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นศูนย์กลางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีระดับโลก มณฑลกวางตุ้งก็ยังคงแสดงบทบาทนำในการผลักดันการปฏิรูปครั้งใหม่ โดยเดินหน้าการบุกเบิกพัฒนาต่อ เพื่อสร้างตำแหน่งของตนในฐานะผู้นำแห่งนวัตกรรม การเปิดกว้าง และความคิดสร้างสรรค์
คุณชัยคะแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยนะคะมีแนวคิดเรื่องการพัฒนากวางตุ้งอย่างไรบ้างคะ
ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา การประชุมเต็มคณะของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ชุดที่ 20 ครั้งที่ 3 ได้จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง เพื่อหารือในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิรูปเชิงลึก โดยมีหัวข้อหลักว่า การสนับสนุนนวัตกรรมรอบด้าน ในขณะเดียวกันการสาธิตนวัตกรรมที่เขตผิงซานในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้ง ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วประเทศมากยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่สำนักงานนวัตกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเขตผิงซานเมืองเซินเจิ้นกล่าวว่า สถานที่ทดสอบยานยนต์อัจฉริยะและโยนที่เชื่อมต่อระบบ 5G ดังกล่าว มีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นในเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า ความคืบหน้าเหล่านี้ล้วนเป็นผลที่เกิดจาก การสนับสนุนด้านกฎระเบียบและโครงสร้างพื้นฐานของเมืองเซินเจิ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 2022 เมืองเซินเจิ้น นำหน้าออกกฎระเบียบสำหรับรถยนต์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อระบบ 5G ฉบับแรกของจีน กลายเป็นเมืองแรกที่บังคับใช้กฎหมาย ที่อนุญาตให้นำรถยนต์ไร้คนขับไปใช้งานบนถนนที่เปิดสำหรับรถยนต์ไร้คนขับได้ จากนั้นเขตผิงซันในเมืองเซินเจิ้น ได้เดินหน้าอย่างกล้าหาญ ด้วยการเปิดพื้นที่ทั้งเขต สำหรับโครงการนำร่องเชิงพาณิชย์ของรถยนต์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อระบบ 5G อย่างเต็มรูปแบบ โดยมีเครือข่ายถนนสำหรับรถยนต์ไร้คนขับรวมประมาณ 440 กิโลเมตร การพัฒนาของเมืองเซินเจิ้น เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของมณฑลกวางตุ้งเท่านั้น ขณะนี้มณฑลกวางตุ้งกำลังมุ่งมั่นส่งเสริมอุตสาหกรรมในรูปแบบใหม่ ด้วยระบบนิเวศนวัตกรรมที่มีชีวิตชีวา ครับ
ขอบคุณคุณชัยจาก China Media Group อย่างยิ่งนะคะ เชื่อได้ว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคนไทยจะรู้จักเซินเจิ้นและกวางตุ้งในมิติที่กว้างมากขึ้นกว่าเดิมค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักบริษัทจีนน้ำดีที่เข้ามาลงทุนในไทย ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างงานให้คนไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังส่งต่อเทคโนโลยีนวัตกรรมการผลิตระดับโลกให้ด้วย ช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ